กราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวฟิกเกอร์โมเดล One Piece สเกล WCF ครับ โอนิกาชิมะ Volume หก ครับ นี่ครับ Volume หก มีห้ากล่องให้สะสมครับ เราไปเริ่มแกะกันเลยนะครับ ไปเริ่มที่ตัวแรกครับ นิโคโรบินครับ ร่างนี้ตอนสู้กับแบล็กมาเรียครับ ตัวต่อไปครับ แบล็กมาเรียครับ ตัวนี้จะเป็นร่างไฮบริดครับ เอามาวางคู่กันครับ วันด้าครับ ตัวนี้จะเป็นร่างซูลองครับ จินเบครับ ตัวหนักๆตันๆเลยครับ ตัวนี้ ตัวสุดท้ายครับ ซี พี ศูนย์ ครับ แกนิก้าครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง TNR.Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ